ควรซื้อที่ดินภบท5หรือไม่นะครับ ที่ดินภบท5นะครับก็คือการออกเอกสารสิทธิ์จ่ายชำระภาษีบำรุงท้องที่ให้กับหน่วยงานรัฐบาลนั่นก็คืออบตหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งเวลาเราชำระภาษีที่ดิน เขาจะออกเอกสารเรียกว่าภบท5ให้กับเจ้าของที่ดินที่ถือครองที่ดินแปลงนั้นๆนะครับ และการซื้อขายที่ดินภบท5ต่างกับการโอนโฉนดที่ดินในที่ดินทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าไม่มีเอกสารโฉนดให้ มีแค่ภาษีบำรุงท้องที่เป็นกระดาษใบเล็กๆ เอาไว้ดูนะฮะ ซึ่งเราจะมีความเสี่ยงที่จะถูกการครอบครองโดยผู้อื่น ที่มาบุกรุกในที่ดินของเราได้ในระยะเวลาครอบครองแค่ไม่เกิน 1 ปีนะครับ ก็สามารถถูกยึดได้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับที่ดินทั่วๆไปโดยกำหนดการบุกรุกถึง 10 ปีนะครับ โดยการโอนสิทธินะครับกรรมสิทธิ์ของการถือครองภบท5ก็แค่ไปทำการเปลี่ยนชื่อ ที่อบตนะครับนั้นๆในที่ดินที่อยู่นะครับ แต่มีความเสี่ยงก็คือจะต้องถือครองและอยู่ในที่ดินแปลงนั้นนะฮะไม่งั้นถูกบุกรุกใน 1 ปีเราถูกยึดที่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจในการถือครองที่ดินภบท5สามารถ inbox มาถามนะครับ เพราะผมมีที่ดินภบท5ถืออยู่ปัจจุบันกว่า 10 ปีแล้วนะครับ มีที่เขาใหญ่หนึ่งแปลง 60 ไร่นะครับ ซึ่งเป็นที่ดินที่ยังถือครองอยู่ต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีเทคนิคในการถือครองที่มาเล่าให้ฟังอีกทีในคลิปหน้าครับ